สวัสดีค่ะ พี่น้องสุขุสุคนนะคะมื้อนี้แม่บรรมีเห็ดมาขายค่ะ มีเห็ดละโงกเห็ดเพิงจ้า ผู้ใดสนใจได้จ้าอยู่ร้านแม่บรรนะ
โอ้
เอาบ่จ้า
ไปเมื่อคืนนี่เปลี่ยน เฮ้ย
ได้ละ โอ้
โอ้โคไก่มันออกแล้วโคไก่มันไม่ได้ออกเดี๋ยว
ไปเด้อ
ไปเยอะ
ยาอยู่บ่ได้ไป
เออ เบิดแล้วเบิดแล้ว เอาเบิดแล้ว บ่เบิดผมเอาไว้อยู่ ไปไปไปเดี๋ยวทุกคนก่อน
มาเบิ่งกันเนาะค่ะว่าแม่บรรจะได้ขายบ่มื้อนี้จ้า เห็ดละโงกออกหลายครับพี่น้อง พอดีแม่บรรบ่ได้เฮ็ดคลิปหลายมื้อนะจ้าเพราะว่าแม่บรรก็อยู่บ้าน ขายของอยู่บ้านปกติอะจ้า ก็เลยมื้อนี้เพิ่นมาฝากขายของเจ้าของบ่ทันมา โทรกันเด้อ อันยายแต๋วแล้วสิซื้ออันถ้าเป็นโลโลเท่าไหร่300จ้ะ
ของยายเจ้าติ
บ่ของยายวาด
โอ้250บ่ได้ติยายวาด เนาะ
<laughs> คันหาก็ออก
อยากแกงเห็ดอยากก่อเพิ่น หัวแตะว่าเขาก็บ่ได้ซื้อดูหรอก
<laughs> ข้อยก็ซื้อเที่ยละ
<laughs>
ครั้งนั่นแหละติ
เออ
เออเขาแฮ่งบ่ซื้อดูแล้วแฮ่งเป็นตาซื้อแพงซั่นละวะ <laughs> มันก็พอเอาอยู่มันออกใหม่เออแล้วมันงามพร้อม โลนึงก็ได้หลายมันเบา คุ้มมันอยู่ดอก แต่ละ
ผู้ใด
เปิดกล้องให้เบิ่งแหน่
ผู้ใด
ได้ว่า
250ก็ยาย โคตรโคตรหลาย
<laughs> มือตาที่บ่ขึ้นแล้วซั่น
นอน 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 นอนโลด
มาลุ้นกันพี่น้องว่ามื้อนี้ข่อยจะได้ขายเห็ดบ่ มาลุ้นกันนะคะ
ใช่
คนแรก คนแรกแหกมา แต่บ่ได้แล้วจัก
เนาะ
10 บาทติล่ะ 10 บาท 20 บาทไปว่าตัว เออ จะฟังมันรถเถาะ
ของเราบ่ถึง
แม่น ได้รถ สมัครถึงได้ โอ้ สายน้ำสามคน
เท่าไหร่แล้วเนี่ย
6 ขีด เทียบโล เดี๋ยวใส่ให้อีกนิดนึง ได้ดอก 1 โลนึง
มันก็ซ้ำซื้อเป็นถุงหมดเลยน่ะ
เออ ซ้ำซื้อเป็นถุง เขาก็ใส่มาพอดีแล้วเนาะ ก็เอาสองถุง 200 เราเอาสองถุง เออ ซ้ำนี่ละ เอาซ้ำนี่ละ
แต่เพิ่นสั่งไปแล้วเรียบร้อยว่าติ เอาบ่มีผักอันนั้นให้ตัวนี้
เราก็จะแบบว่าเราไปใต้นะ มันเลยบ่มีผัก จะใส่หลายสันวานบ่แซ่บ
แม่น อันของเจ้าเด้บัดนี้บ่ได้เด้อ
บ่ทันมา
ไปกินผู้เดียวลูกกับโรงเรียนแล้วเนาะ
เออ หลายสดแซ่บๆ โลด อ่ะ เฮงๆ เฮงๆ จะได้ขายดี ขายดี
เดี๋ยวเราจะไง คนสั่งให้เขาละ
เป็นไง
ผู้ใดจับซ่าๆ เอาโกโก้เลยผู้ใด
งามหลาย
โอ้ย
เอายาอื่นผสม
สิฮอดกรุงเทพฯ บ่เนาะนี่เนาะ
อยาก
ฝากไปเพิ่นกรุงเทพฯ กรุงไทยพุ่นน่ะ ว่าวิดีโอนี่เนาะ
มาเบิ่งนะจ้า มื้อนี้แม่บันบ่ได้เฮ็ดคลิปกิน แม่บันขายเห็ดนะจ้า มื้อนี้จ้า
เออ
อันนั้นเห็ดของผมต้นใหญ่
อันนี้ขมติ เอาอีตัวบ่ขมใส่ด้วย
อันนี้ 100 แล้วจ้ะ
เอาถึง 100 อะติ
โอ้ บ่ได้เอาดอกจ้า
เอา 100 เดียว
มันงาม ได้
แหม บ่มีใครส่งถึงเลย นี่เด้ เห็ดเบี้ยดอกนี่ บ่แถมให้เราแน่นี่ เห็ดเบี้ยเนี่ย ดอกบาน
มีหมู่ ผัวเราไปอยู่บ่ทันมา มาแถมให้เราจากนั้น เราเว้าง่าย แล้วเราไทยเดียวกันนี่ล่ะ พี่ละกันน้องกัน มีแต่ซุมเดียวกัน ขายอยู่เนี่ย
เห็ดเผิ่งคนที่ละงง
ไปของไปบัดที่น่ะ
เอ้า ของเจ้าของเลยบ่ได้ขายบัดนี้นะ <laughs> ของเจ้าของบ่ทันได้มาอยู่ เบิ่งนี่พี่น้องเอ้ย ขายของดีหลายจ้า เพียมาเบิ่ง เบิ่งลูกค้าข่อยมาจากบ้านเจียงว่าซั่น ขายดีหลายเพิ่นน่ะ จ้า
ได้สามอันเนี่ย ขายไปแล้วอันนึง
มีแต่ไข่ พี่น้องมาเบิ่งเห็ด
แต่ไข่ข้างล่าง
เห็ดอีหยังมาหลายกระดอกกระเดี้ยแท้
เอาไปพวกก็บงไปเลี้ยงเถิงอ่ะ บ่กล้าไป ไปผู้เดียว
เบิ่งเห็ดเด้อพี่น้องเอ้ย งามหลาย งามหลาย
โตมากลับ
ได้คักได้แน่
แม่ไป
ฝากร้านแม่บันแหน่เด้อจ้า นี่มีเห็ดขายจ้า นี่มาเบิ่งเพีย อยากได้เห็ดไปแกงนะจ้า มาเด้อจ้า กินตำซั่ว
เด้อ
ไปเก็บเห็ดมาเมียแล้วก็ตำซั่วค่ะ
มาเด้อจ้า มากินตำซั่วจ้า เก็บเห็ดให้เมียแล้วก็มากินตำบักหุ่ง
มาจ้า กินแซ่บๆ นำกัน
โซเล่ โซเล่มา
โซเล่ โซเล่
โซเล่ โซเล่ <laughs> ปากแม่งโซเล่ โซเล่ <laughs> โอ้ย อย่าสมว่าปากไปเลย มา มา ยายเฒ่าเอ้ย
เห็นละ พวกผักขา
ค่ะ นี่ไปแต่แก้วดิ ผักขากันจ้ะ โอ้ เจ้านี่ไปนี่ อันนี้ได้
มาชมบรรยากาศขายเห็ดกันจ้า มาเบิ่งจ้า เบิ่งเจ้านี้ อันนี้กำลังเห็ดคือกันจ้า
ไปบ่ค่ะ สนบ่
สนใจบ่ค่ะพี่ งามหลายค่ะ
จ้ะ บ่ต้องถ่าย
มาเบิ่งอีก มาเบิ่งอีกเจ้าหนึ่งจ้า เจ้านี่ก็หลายคือกันจ้า บ่แพ้กันพี่
งามๆ จ้า งามๆ จ้า งามๆ
พี่
สดใหม่ๆ บอกเพิ่น
สดๆ ใหม่ๆ นะจ้า มาเบิ่งจ้า มาเบิ่งทางนี้อีก นี่เจ้าหนึ่ง นี่ของทิดชัยชาแนลนะจ๊ะ
บอกว่าเนี่ยละโงกนี้แล้ว
อันนี้ของผู้ใดเอ่ย บ่าวบันพาเลาะค่ะ ผู้นางงามบ่จ้า
ละโงกนี้แล้วเด้อ
เฮามาลุ้นกันว่าสิได้ขาย ผู้ใดสิได้ขายก่อนเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ รอดูก่อน มีเหยื่อมาเนาะ สิมีเหยื่อมาให้เชือดบ่เนาะ
ญาตินั่นเดี๋ยวนี้นะ
จ้า สำหรับมื้อนี้แม่บรรก็ขายเบิดนะคะ สรุปแล้วแม่บรรขายเบิดค่ะ